มีของมาให้ถ่าย วันนี้มีของ เสียงอาจจะดังไปหน่อย อะไร นะ ให้ทาย ว่าใครเป็นใคร 1 S ไม่ได้ อันนี้โอ้ คนที่หนึ่งอะ จะต่อในคลิปหน้าว่าใคร คนที่หนึ่ง S P D 2 2 2 แบงค์ ต้องลบอีกแล้ว ที่ไม่พอ คนที่สองแบงค์ปิแต่จะเขียนตัวเล็กๆพอ พื้นที่มันจะไม่พอ แบงค์ปิ อันนี้แบงค์ปินะ ข้างล่างคือแบงค์ปิข้างบนคือ SPD เวอร์ชัน SPD แบงค์ อ้าวลืมใส่ งองู แบงค์ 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 ปิขอต่อข้างบนก็แล้วกัน แบงค์ปี จะให้ทายว่าคือใครกันแน่ ระหว่าง SPD กับแบงค์ปี
เออ
แต่แบงค์
แล้วมุ้งร่วงมาใส่หัวเลยนะ
แต่ไม่เอาคำ ว่าปีแล้วดีกว่า ลบ
เบื่อเลย ผ่าน
นี่นะ SPD หรือแบงค์ ปี
ไปเปิดโทรทัศน์ให้แม่ก่อนไป
จะเฉลยคลิปหน้า
มองนานๆคุณช่วยด้วยมองนาน
บาย
มองนานๆ โดนเปิดโทรทัศน์
<laughs> นะโม ปั๊ม